สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดวันพุธเนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับในเรื่องของความรักนะคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับเพราะฉะนั้นเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆเนาะที่จะตามออกมาจากช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Pick a Card นะครับดวงรายไตรมาสที่เพิ่งทำเสร็จไปนะครับแล้วก็ดวงรายสัปดาห์นะครับก็ทำเสร็จแล้วเช่นกันเนาะสำหรับสัปดาห์หน้าเนาะแล้วก็ ดวงรายเดือนนะครับตามปกติแหละก็แต่เดือนนี้อาจจะมาช้าหน่อยต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากนิยายเนาะซึ่งโดตอนนี้ก็ ร่างอยู่นะครับอาจจะใช้เวลาคาดว่าน่าจะประมาณพรุ่งนี้นะครับน่าจะทำให้ทันจนเสร็จนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทั้ง community ของ YouTube เนาะที่โดก็จะแชร์ลิงก์ดังกล่าวทั้งหมดมานะครับไปไว้ที่ส่วนนั้นด้วยนะครับแล้วก็จะในส่วนของFacebook Page นะครับก็จะแชร์ลิงก์ไปด้วยเช่นกันนะครับมีอะไรก็จะอัปเดตอยู่2ช่องทางเนาะ โอเค ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวขออนุญาตเพิ่มนิดนึงคือโดอะติดต่อได้ทั้ง7วันนะแต่ในเรื่องของการนัดคิวนะครับโดขออนุญาตไว้อย่างนี้เนาะอาจจะนัดคิวในช่วงอาจจะสุดอาจจะแบบเต็มที่สุดคือศุกร์เย็นอะ ศุกร์เย็นนอกนั้นก็คือจะจัดให้เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าบางทีด้วยความที่ โดมีงานประจำเนาะแล้วบางทีมันเหมือนกับว่าการที่มาแบบรันต่อเลยอะไรเงี้ยโดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับโดก็หนักในมุมของโดเนาะเพราะฉะนั้นเห็นใจโดหน่อยนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวจริงๆอ่ะโดจัดให้เลยวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็เป็นช่วงเวลาเหมือน prime time นะครับที่ในเรื่องของการพักผ่อนเนาะเป็น holiday time อะไรเงี้ย ซึ่งหลายๆท่านก็คงเป็น holiday อยู่แล้วของทุกท่านอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับหลายๆท่านนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัว โอเคสำหรับคนที่มีคู่นะคบกันมามากกว่า 3-6 เดือนขึ้นไปหรือเพิ่งมีกรณีกันเนาะก็ขอให้มาดูตั้งแต่เฟสแรกนะครับเฟสหลังนะครับสำหรับคนโสดโดยจะติด time stamp ให้ไว้ให้นะครับไม่ต้องกังวลนะ ชาววันพุธนะครับต้องบอกก่อนว่าอย่างนี้ จริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณค่อนข้าง รอยต่อกันนะ อาจจะเป็นช่วงมิถุนายนนะครับซึ่ง อาจจะเป็นก่อนหน้านี้ด้วยนะต้องบอกก่อนเลย มันเหมือนกับว่าจริงๆอ่ะชาววันพุธค่อนข้างรักแฟนนะ จริงๆรักนะครับแต่มันเหมือนกับว่า หลายๆครั้งที่พยายามอยู่ด้วยหรือพยายามทำความเข้าใจด้วยอ่ะ มันก็หนักหน่วงนะ หนักหน่วงอะไม่รู้ทำไมมันเหมือนกับว่า <laughs> คุยกันคนละภาษา อารมณ์เหมือนคุยกันคนละภาษาคือเหมือน เราคิดอีกทางหนึ่งเขาก็คิดอีกทางหนึ่งอะ มันเป็นแบบเนี้ยอยู่ตลอดเลย ก็เลยหงุดหงิดเนาะลึกๆหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดจริงๆมันเหมือนกับว่าพยายามปรับเท่าไหร่แล้วมันก็ไม่ลงตัว เลยยากเหมือนกันยากตรงที่ว่า สุดท้ายแล้วก็ เหมือน mindset ตอนนี้คือเหมือนเริ่มไม่ไปทางเดียวกันแล้วอะ แม้ว่าจะ ชาววันพุธจริงๆรักนะไม่ได้อยากแบบทะเลาะอะไรด้วยหรอก แต่สุดท้ายแล้วก็อ่ะตีกันนัวเลย ห้าไม้เท้าขึ้นมาTemperance ก็มา แต่ถามว่าก็ยังไปต่อกันไหมยังไปต่อกันนะ ยังไปต่อกันเนาะ ช่วงเดือนกรกฎานะภาพรวมเนาะ ดูขึ้นมา ค่อนข้างที่จะ แล้วก็มีนี่ด้วย เด็ก ปัญหาส่วนใหญ่มันเป็น ไพ่เด็กทั้งคู่เลยนะเด็กถือถ้วยกับเด็กเหรียญเนาะ อ่ะเปิดอย่างนี้แล้วกัน เนี่ย3ใบเด็ก2ใบแล้วก็ The World อีกใบหนึ่งนะครับเป็นลักษณะของการที่ ดื้อทั้งคู่เลยอะ แต่ดื้อในที่นี้คืออีกคนนึงก็โอเคเดี๋ยว support ดูแลให้แต่ดูแลก็ดูแลไม่สุดในอีกบางคนนึงก็โอเคถามไถ่สารทุกข์สุขดิบบ้างแต่ก็ไปไม่สุด ถึงบางทีเวลางอนมาปั๊บก็ตัดบทไปเลยอะไรเงี้ย มันก็เลย จริงๆก็รักนะครับแต่ไม่ได้หวือหวาและบางทีอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ ในช่วงเดือนนี้มันเหมือนกับว่าอยู่ในมุมของตัวเองกันเยอะมากเลย เหมือน ห่วง comfort zone ของตัวเองอ่ะ มากเกินไป ในหลายๆคนเลยนะหลายๆคู่ ช่วงต้นเดือนก่อนเนาะช่วงต้นเดือนเนี่ยถามว่า โด ให้น้ำหนักที่คนปกติก่อนคู่ปกติไม่ใช่คนปกติขอโทษ <laughs> คู่ปกติเนี่ยก็ต้องบอกว่า ในเรื่อง passion อะไรเงี้ยในเรื่องของการทำงานอะถามว่าเขาก็ปัก คือเขาปักหลักปักธงนะแต่เขาค่อนข้าง อะในคู่ที่ปกติเลยเนี่ยมันคือการที่แบบ ก็ยังพูดคุยสื่อสารอะไรกันอยู่บ้างเนาะก็ยังหลงไหลในเสน่ห์อะไรบางอย่าง แต่ในคู่ที่ไม่ปกติเลยอะโดยเห็นได้ชัดว่าอะมีความสัมพันธ์แทรกแล้วหนึ่ง มีความสัมพันธ์แทรกแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นความสัมพันธ์เก่าหรือใหม่ด้วยนะ ต้องบอกก่อนเลย มีการที่แบบบางทีเกเรทะเลทลายด้วยมี แต่ถามว่าถ้าเป็นคู่รักในความจริงเขาก็ปักหลักปักธงนะครับเขาไม่ได้ไปไหน ในช่วงกลางเดือนเนาะ The Wheel of Fortune กับ7ไม้เท้าขึ้นมา โดมีความรู้สึกว่าหลายๆคู่อ่ะมีปัญหาเรื่องคนเก่า จริงๆคนเก่าๆปัญหาเก่าๆด้วยนะ ที่พยายามมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะพยายามแก้ไขให้ แต่ เหมือนกับว่า มันก็มีปัญหาอื่นๆที่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขด้วยเช่นกันมันก็เลยถูกขุดคุยขึ้นมาพูดอีก หนึ่งคือการเป็นการที่แบบขุดคุยขึ้นมาพูดอีก สองคือมันเป็นในเรื่องของการที่ นำความสัมพันธ์เก่าๆเข้ามาได้เลยในบางคู่ แต่ในบางคู่ดีหน่อย แผนในเรื่องของการที่ หาน้องมาเลี้ยงหนึ่ง สองคือเป็นเรื่องของการที่แผนในเรื่องของการมีลูกซึ่งมันก็เป็นในเรื่องระยะยาวๆอะครับ ที่คู่ปกติจะทำแต่อาจจะยังไม่ได้ ปุบปับทีเดียวแล้วจะมาเลยคงไม่ใช่ขนาดนั้น ช่วงปลายเดือนเนี่ยเป็นอะไรที่ คู่ที่ปกติเลยอะทำงานทำเงินกันเหนื่อยนะทำงานทำเงินอะเหนื่อยจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่า ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน และมันเหมือนกับว่า แม้ว่าการอยู่ด้วยกันอะ มันก็เหมือนจับสังเกตกันอะ จับสังเกตกันอยู่ตลอดเวลาว่าแฟนทำอะไรทำอะไรนู่นนั่นนี่คือเหมือนกังวลไปหมดอะ เพราะด้วยความที่ก่อนหน้านี้เนาะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่แบบอย่างที่บอกเลยว่า บางคู่มันเป็นในเรื่องของคนเก่าๆหรือบางคู่มันอาจจะคาดหวังในเรื่องระยะยาวซึ่ง มันอาจจะไม่ได้รับการแก้ไขหรือบางทีมันอาจจะไม่ได้รับการสานต่อในเรื่องของเป้าหมายที่มีร่วมกัน กังวลไปหมดอะ กังวลไปหมดจริงๆ เหมือนจับสังเกตจนตัวเองก็เริ่มแบบ เอาพูดตรงๆนะ เริ่มเสียความเป็นตัวเองแล้วอะในบางคนนะบางคู่เลยนะจริงๆมาดูฝั่งแฟนนะ ฝั่งแฟนชาววันพุธเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห อะอย่างแรกก่อนเลยอีโก้ในคู่ที่ไม่ปกติก็ต้องบอกว่ามีเรื่องของการผิดศีลธรรมด้วย มี เพราะมันขึ้นมาแต่แรกแล้วว่ามันมีการคุยมากกว่าหนึ่ง มีการคุยมากกว่าหนึ่งแน่นอนนะครับ ในช่วงกลางเดือนก็อย่างที่บอกเลยว่าคู่ที่ปกติอ่ะมันเป็นในเรื่องของการที่อ่ะ ก็แพลนแหละก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองดีแหละ และคาดหวังในเรื่องของการลงทุนอะไรร่วมกันหรือบางทีมันมีในเรื่องของการที่วางแผนอนาคตร่วมกันก็จริงแต่มันเหมือนกับว่า แค่ไปแค่เกริ่นนะเกริ่นเฉยๆเกริ่นจริงๆแต่ทำต่อไหมก็คงไม่ เพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่าอยู่แต่ในมุมของตัวเองทั้งนั้นเลย มันก็เลยบางปัญหาก็ไม่ได้รับการแก้ไขบางปัญหาเขากลับมาแก้ให้แต่บางปัญหาเขาไม่ได้รับการแก้ไขจนบางทีอะฝั่งแฟนอะก็มีความรู้สึกว่า ถ้าแก้ไขอะไรยังไม่ได้ก็ ไม่อยากเอาใจไว้ที่คุณเยอะนะ ฉันทำเต็มที่ในมุมของฉันเท่านี้ประมาณนี้แล้วกัน แต่ที่เหลือคุณจัดการตัวคุณเองนะ ไม่ก้าวก่าย ไม่เสี่ยงที่จะ ทำอะไรมากมายเพราะอะไรมันเหมือนเขายัง support การเงินอยู่ ประมาณนั้นเลย สำหรับช่วง ปลายเดือนเนาะปลายเดือนอย่างที่บอกเลยว่ามีการจับสังเกตหนักมากหนักจริงๆส่องอยู่นั่นอะส่องจนแบบ เอาพูดตรงๆแฟนกังวลเลยอะถ้าเป็น แฟนที่เขา ส่องเองเขาก็เป็นคนกังวลเองเนี่ยนะว่าแบบ มันจะไปรอดปะวะ มีคำนี้ในหัวเลยนะเพราะอยู่แต่ในมุมของตัวเองจนเราต้องมานั่งจับสังเกตอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเราที่จับสังเกตเขาลึกๆเขากังวลนะครับกับการที่แบบเฮ้ยไม่ไว้เราไม่ไว้ใจเราขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย มันมีคำถามเหมือนกันนะการส่องอะไรมากเกินไปบางทีมันก็มีคำถามสำหรับเขาขึ้นมาเหมือนกัน ประมาณนั้นเลยนะครับ ภาพรวมของแฟนก็เลยเป็นลักษณะของการที่3ใบเนาะภาพรวมของแฟนคืออย่างที่บอกเลยว่าคู่ที่ปกติเนี่ยค่อนข้างกังวล แม้ว่าบางทีอ่ะเขาเองนั่นแหละที่บางทีก็แบบอีโก้จ๋าเลยอ่ะแบบ ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็ไม่มีอะไรอ่ะก็ไม่ต้องมาซีเรียสไม่ต้องมาใส่ใจฉันก็ได้ฉันอยู่ด้วยตัวเองได้แต่ลึกๆก็กังวล ไม่มีใครอยากเลิกอย่างที่โดบอกเลยว่าไม่อยากให้คู่ไหนเลิกกันซึ่งถามว่าในมุมของชาววันพุธเนาะแฟนชาววันพุธไม่ได้อยากเลิกกับชาววันพุธเลยนะ ไม่ได้อยากไปต่อไม่ได้อยากมีปัญหาความเปราะบางหรืออะไรเนาะที่มันทำให้เราไม่ได้ไปต่อกันอะไรเงี้ยเขาไม่อยากมีนะครับ แต่บางอย่างก็ละทิ้งไม่ได้ บางอย่างเขาละทิ้งไม่ได้ครับในเรื่องของ อีโก้เอยอะไรเอยแล้วบางทีการถือตัวมากเกินไปหรือความหวานที่บางทีเขาอาจจะเป็นคนไม่หวานนะ เพราะฉะนั้น ลึกๆเขาก็ไม่ได้อยากให้มานั่งกดดันหรือคาดหวังจากเขามากเกินไปนะ ต้องบอกก่อนในคู่ที่ไม่ปกติเลยเช่นมีความสัมพันธ์แทรกเอยหรือเป็นคู่ที่แบบ อ่ะ มีเรื่องปกปิดปิดบังมีเรื่องที่พูดไม่จริงหรือบางทีพูดไม่หมด ในที่นี้อาจจะมีปัญหาเรื่อง ความอึดอัดใจความยากลำบากบางอย่างที่เขาก็ไม่ได้บอกชาววันพุธเข้าใจใช่ไหมครับซึ่งผลที่ตามมาคืออะไรรู้ปะ สำหรับคุณที่ไม่ปกติเลยเนี่ย เสน่ห์เขาเป็นพิษมากนะครับต้องบอกก่อนเลย เสน่ห์เป็นพิษไม่พอ นำความสัมพันธ์แทรกเข้ามาได้แล้วบางทีอ่ะเหมือน อ่ะพูดตรงๆ ไปแบบ ทั้งนอกใจนอกกายอะไรเงี้ยน่าจะมีโผล่มาบ้างแหละ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นเขาฝั่งเขาที่ทำนะเขากังวลมากเลยนะ ทั้งที่ตัวเองก็สร้างปัญหาเองเข้าใจใช่ไหมครับแต่ถ้าในกรณีว่าอ่ะสมมติเป็นวันพุธโดต้องอ่านกว้างๆเนาะไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้อย่างที่โดบอก เขากังวลว่าแบบ ความสั่นคลอนที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันทำให้เขาไหวแบบไหวติงเลยนะแบบไม่ว่าจะเข้มแข็งแค่ไหนเขาก็อ่อนไหวเลย ก็ดูดีๆเนาะเพราะบางคนน่ะเอาพูดตรงๆนะเผลอด้วยนะเผลอหนักถึงขนาดว่า ไป นอกใจไม่พอนอกกายแล้วก็เผลอมีลูกขึ้นมาอย่างเงี้ย มีนะครับ คือเผลอมีลูกขึ้นมาลูกติดอะไรเงี้ยขึ้นมาปั๊บแล้วอ้าว แล้วจะทำยังไงต่อ คำถามคือแล้วเขาจะอยู่ยังไงอ่ะ คำถามนี้มันขึ้นมาเลยนะ ในอีกกรณีนึงเนาะ เสน่ห์ที่เป็นพิษ ที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งคือ ไปมีเสน่ห์กับคนเก่าๆ ไปเผลอมีเสน่ห์กับคนเก่าๆแล้วคนเก่าๆก็สร้างแกลบสร้างประเด็นขึ้นมาทำให้ ชาววันพุธ หรืออาจจะเป็นชาววันพุธเองด้วยนะอันนี้ต้องบอกก่อน ทำให้ชาววันพุธบางทีก็ ทำให้อ่ะใช้คำว่าทำให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วกันทำให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะ โห เหมือนวนกลับมาเจอหนังซ้ำอีกแล้วอ่ะ คือก่อนหน้านี้อาจจะมีเคยมีประเด็นกันมาไงแล้วมันเหมือนกับว่ากลับมาเจอหนังซ้ำอีกแล้วอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะคนโสดเนาะ โสดสนิทโดยมีความรู้สึกว่า จริงๆอ่ะคน โสดเนาะคนโสดโดยมีความรู้สึกว่าคุณคุยหลายคนเหมือนกันนะเอาจริงๆแต่คุยกับคนที่แบบหนึ่งทำงานเก่งด้วยละหนึ่งสองคือแบบ ไปเลือกตัวพ่อตัวแม่มาเหมือนกันนะเนี่ย ระวังนิดนึงนะการที่บางทีไปเผลอเลือกตัวพ่อตัวแม่เข้ามาในความสัมพันธ์ มันทำให้บางทีคุณก็แบบ เลยนะแบบ พอมารู้ความจริงอะเนาะ เหมือนคุณก็ไม่ได้อยากที่จะแบบ คือต้องมานั่งดูแล take care ตลอดคุณก็ไม่ไหว เพราะมันเหมือนมันทำให้บางทีคุณก็แบบอยากที่จะ โอ้ยถ้าเกิดว่าแบบยังไงก็คือคุณยังไม่นิ่งสักทีอ่ะงั้นฉันนิ่งก่อนก็ได้คือคุณก็จะไม่รีบแล้วนะ ชาวคนโสดที่ มันเป็นได้สองอย่างนะคือชาวคนโสดบางทีก็แบบ นิ่งในมุมของตัวเองก็คือไปโฟกัสเรื่องงานเงินในอีกกรณีนึงคือหาตัวเลือกเพิ่มเลย หนักหน่อยคือหาตัวเลือกเพิ่มเลยไม่สนใจไม่รอด้วย โสดที่มีคนเก่าเนาะ คนเก่าเนี่ยพร้อมกลับมาเลยครับ ถ้ายังรอกันอยู่นะ คนเก่าเนี่ยพร้อมเลยครับ เพราะอะไรหนึ่ง ความรับผิดชอบอะไรหลายอย่างมันยังมีร่วมกัน บางคนอาจจะติดใจ ใน หนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่แฟนเก่าเนาะแฟนเก่าหรือคนเก่าๆอะไรของคุณก็ตามเนี่ยกิ๊กเก่าอะไรเก่าหรือว่า แบบ จบไม่สวยก็อะไรก็ตามเนาะที่เป็นของเก่าอ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณดันติดใจหนึ่งการเขาก็น่าจะเป็นคนทำงานเก่ง เขาเป็นคนทำงานเก่งแล้วหนึ่งสองคือ ช่วงนี้มันเหมือน การเงินเขาดีขึ้นอ่ะ การเงินเขาดีขึ้นผิดหูผิดตาเขาดูดีขึ้นด้วย เขาดูสวยขึ้นเขาดูมั่นใจมากขึ้น มันก็เลยทำให้บางทีเผลอคิดเหมือนกันนะชาววันพุธเผลอคิดว่าเฮ้ย กลับเข้าไปดีปะวะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมตอนอยู่กับเราแล้วเหมือนไม่ค่อย happy อะไรแบบเนี้ยแต่พอ ตอนอยู่กับเราไม่ค่อย happy เนาะแต่พอแบบพ้นเราไปเนี่ยทำไมเขาดู happy จังเลย มันก็เลยเผลอคิดถึงในมุมของตัวเองซึ่งถามว่าลึกๆอะ ในมุมของคนเก่าเนาะ เขาก็ไม่ได้รู้สึกต่างจากคุณนะครับต้องบอกก่อนเลยเขาก็อยากกลับมา เขาก็อยากกลับมาครับง่ายๆเลยแค่นี้เลย พลังงานเนาะ เด่นมากคือชาวธาตุดินกับชาวธาตุไฟ เท่านั้นเลยครับ ที่กลับมาแน่ๆน่าจะเป็นชาวธาตุดินชาววันพฤหัส ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนี่ อาจจะมาช้าหน่อย แต่ชาวธาตุดินน่ะกลับมาแน่ๆนะครับอ่ะ สำหรับ อ่ะไพ่ Oracle เนาะ พอดีไลน์ขึ้นมานะครับขออภัยที ไพ่ Oracle นะ4ใบนะครับ expansion อย่างแรกก่อนเลยสำหรับคน โสดและคนมีสำหรับคนโสดเนาะ คนโสดเนี่ยการรับไมตรีอะไรเข้ามาเนาะไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามเนี่ยขอให้ดูดีๆนะ มันมีในเรื่องของอะไรเข้ามาแอบแฝงด้วยหรือเปล่า คุณรับไมตรีเขาได้นะครับไม่ผิด หรือคุณจะหยิบยื่นไมตรีอะไรให้เขาได้ก็ไม่ผิด แต่ขอให้ดูดีๆนะ ผลลัพธ์ที่ตามมาของการที่เรายื่นไมตรีไปแล้วแล้วพอมารู้ว่า ถ้ามันมีประโยชน์อะไรแอบแฝงตามมาทีหลังอ่ะ มันคุ้มกันหรือเปล่า <laughs> มันคุ้มกันหรือเปล่ากับการที่บางทีเผลอกลับเข้าไป นะครับ Show your support เนาะ เป็นลักษณะของการที่แบบ Show your support เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ขอโทษทีพอดีเมื่อกี้เด้งขึ้นมาแล้วก็สติหลุดไปนิดนึงนะครับShow your support เนี่ยเป็นอะไรที่อย่างแรกก่อนเลยเนาะมันเหมือนกับว่าคุณต้อง เขาเรียกว่าไง ถ้าเป็นคู่รักที่ปกติเนาะมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องส่งเสริมกันเยอะนิดนึงหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรยังดีอยู่แต่ support ความรู้สึกกันด้วย อย่าอยู่แต่ในมุมของตัวเอง ค่อนข้างขึ้นมาค่อนข้างชัดด้วยว่าคุณอยู่ในมุมของตัวเองจนบางทีมันเหมือนทำกันด้วยมากหน้าที่มากกว่าความรู้สึกอะ เหมือนคุณทำเพราะต้องทำอะมากกว่าที่คุณทำเพราะอยากทำประมาณนั้นเลย ไปต่อมาเนาะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่อะมันเหมือนกับว่าการที่ในมุมของคนโสดเนาะการที่จะรับใครเข้ามาสักคนหนึ่งอะ ดูน่าจะอ่านไปก่อนหน้านี้ด้วยมั้งต่อให้ยังไม่เปิดไพ่ Oracle ขึ้นมามันเหมือนกับว่า ดูดีๆว่าการที่บางทีรับความสัมพันธ์ใดเข้ามาก็ตามอะผลลัพธ์ที่เข้ามา หลังจากนั้นอะมันคุณรับได้หรือเปล่าOpen your heart เปิดใจนะครับทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยขอให้เปิดใจในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติหรือปกติก็ตามขอให้เปิดใจรับสถานการณ์ให้ดี ที่กำลังจะบอกคือรับสถานการณ์ให้ดีเพราะผลที่ตามมาบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่คุณคาดหวัง มันก็หรือเป็นการที่แบบ เปิดใจกับตัวเองว่าเฮ้ยเราคาดหวังกับ อะไรแบบนี้มากเกินไปหรือเปล่า เขาอาจจะทำให้ไม่ได้ก็ได้ แล้วมันทำให้ผลที่ตามมาคือคุณก็กลายเป็นไปอยู่ในมุมของตัวเองไป มันไม่คุ้มกันเนาะบางครั้งมันก็ไม่คุ้มกันแล้วเรามานั่งเสียอกเสียใจแทนนะ ถ้าจะให้ดีก็ไม่ต้องคาดหวังแต่แรกเลยจะดีที่สุด หยิบยากจังเลยขอโทษที ใบ สุดท้ายเนาะ gratitude and appreciation gratitude and appreciation เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องบอกก่อนนะ gratitude เนี่ยมันเหมือนกับว่า ให้คุณค่ากับการที่อยู่ด้วยกันเนาะสำหรับคนมีคู่ให้คุณค่าของการที่อยู่ด้วยกัน2คือ ไม่เอา ความสัมพันธ์แทรกเข้ามาถ้าคุณยังให้คุณค่าในความสัมพันธ์นี้อยู่ สำหรับคนโสดเนาะให้คุณค่ากับตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองคือ ถ้ารู้ว่าความสัมพันธ์ที่เราเข้าไปอะ กระเทือนทางความรู้สึกเราเราต้องให้คุณค่าที่สภาพจิตใจเรานะครับ ไม่ใช่ไปให้คุณค่าใครก็ไม่รู้ที่พร้อมจะทำลายความรู้สึกเราได้ตลอดเวลาประมาณนั้นเลยขอบคุณนะครับสำหรับชาววันพุธเนาะมีความสุขมากๆนะครับโชคดีในเรื่องของความรักทุกคนนะเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ